สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราพามาเบิ่งบรรยากาศ บ้านเฮาครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือต้นบักพร้าวนะครับ เป็นแผงยาวไปพุ่นนะครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ ไอ้ดำๆอยู่ในน้ำนี่คือนกเบิดเลยนะครับนี่ นี่ครับ คือฝูงนกนะครับ ฝูงนกล้วนๆเลยนะครับ มีเป็นหมื่นๆโตนะครับ ตัวใหญ่พร้อมนะครับ แต่ว่าเฮาใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ อาจจะซูมบ่ได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นในที่พักน้ำนะครับ คลองพักน้ำ ฝั่งทางพุ้นก็นะครับ เป็นไฮ่นาคือกัน นี่ครับ บางหันเห็นลุงแล้วมาหาอีหยังนะครับ เป็นคลองพักน้ำนะครับ นกมันก็ฮู้จัก มามันก็ไปอยู่ไกลนะครับ นี่บรรยากาศสิประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือทุ่งนาอยู่ช่วงจะไปขนส่งสี่นะครับ ขนส่งสี่จะทะลุออกไปแถวหนองจอก แถวไอ้ลำผักชีนะครับ นี่ เราซูมให้ดูนะครับ นี่คือนกหมดเลยนะครับ นกนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงจั่งซี้นะครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ฝากช่องน้อยๆนะครับ เมืองอำนาจเรคคอร์ด ไปพิจารณาเนี่ยนะครับ นี่คือความงามของยามมื้อแลงนะครับ มุมนี้งามอีหลีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บภาพไว้อยู่นะครับ เอาไปเป็นภาพพื้นหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ นี่คือในเมืองนะครับ เป็นต่างจังหวัดนะครับ แถวๆไอ้หนองจอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ที่เบิ่งความงามของไอ้ท้องทุ่งนาแล้วก็ต้นบักพร้าวครับ สวัสดีครับ